สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับอื้อหือตอนนี้โมเมนต์คอนเสิร์ตเนี่ยออกมาหลายมุมกันจริงๆ เพื่อนๆ โดยเฉพาะน้องลิซ่าที่แอดเนี่ยเป็น main อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะจัดน้องลิซ่าหนักๆ จุกๆ กันไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นมีโมเมนต์ทั้งแก้มป่อง เซ็กซี่ ตีตูด เอวหวาน มีมาฝากหมดทุกโมเมนต์นะครับ ถ้าใครดูไม่จบเนี่ยต้องบอกว่าเสียดายมากๆ ที่ไม่เห็นหลายๆมุมของความน่ารักของลิซ่าในวันนี้นั่นเองจ้าอ่ะมาเริ่มจากโมเมนต์นี้กันนิดนึงนะครับมาเก็บตก sound check กันสักเล็กน้อยเพราะว่าแอดดูวิดีโอนี้ไปก็อมยิ้มไปแล้วก็ขำไปจ้ะเป็นวิดีโอที่ปล่อยออกมาทีหลังสุดเลยนะเขาให้สังเกตอะไรปะให้สังเกตเสียงกรี๊ดในคลิปนี้นะครับว่าน้องลิซ่าทำท่าทีนึงก็กรี๊ดทีนึงพอน้องลิซ่าเดินปุ๊บแล้วทำท่าทีนึงก็กรี๊ดทีนึงมันกลายเป็นอะไรที่แบบเออเอ็นดูทั้งแฟนคลับเอ็นดูทั้งน้องลิซ่าที่มี reaction ซึ่งกันและกันแบบมันทั้งน่ารักแล้วก็ตลกอะนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันหน่อยนะจ๊ะ เห็นไหมเหมือนอารมณ์แบบว่าถ่ายรูปปุ๊บแล้วเหมือนบิวนางแบบว่าเฮ้ยดีดีสวยแล้วสวยอารมณ์เนี้ยแต่เปลี่ยนเป็นเสียงกรี๊ดแทนอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเออมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วก็ตลกมากๆสำหรับแอดเลยนะมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยน้องลิซ่าของเราน่ารักกับแฟนคลับจริงๆอย่างที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องขอบคุณที่ให้แอดเนี่ยได้นำเสนออีกมุมหนึ่งที่แอดเนี่ยเออมองเพิ่มเติมเข้ามาในคลิปนั่นเองให้คนอื่นๆเนี่ยได้รู้ความน่ารักระหว่างน้องลิซ่ากับแฟนคลับมากขึ้นไปอีกมุมหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะอ่ะอันต่อมานะครับวันที่สองแล้วนะครับน้องลิซ่าก็ยังใส่ outfit ที่แบบโคตรเซ็กซี่ตัวเดิมตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือเสื้อสีดำกระโปรงยีนสุดแซ่บตัวนี้นะครับแต่ใครจะรู้ว่าเสื้อข้างในเนี่ยมันแซ่บมากๆเพื่อนๆเพราะว่าแอดไปเจอในข่าวจาก Kaohsiung News นะครับที่แอดจะขึ้นภาพไว้ตอนนี้ว่าชุดของน้องลิซ่าเนี่ยเหมือนจะมาจากเฟนซี่หรืออะไรบางอย่างนะเป็น outfit ที่โคตรจะแบบ อ่ะดูภาพกันเอาเองจ้าว่ามันเซ็กซี่ระรานตาขนาดไหนถ้าเกิดน้องลิซ่าเนี่ยเอากระโปรงออกเพื่อนๆโอ้โหแฟนคลับช็อกตายกันทั้งคอนเสิร์ตแล้วนะถ้าใส่ชุดนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องลิซ่าใส่กระโปรงทับออกไปเนี่ยเป็นการ create look ใหม่ๆออกมาทำให้มันมีความแบบ balance ในความเซ็กซี่สวยเย้ายวนใจแต่ไม่โป๊ออกมาได้ดูแพงบนเวทีนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่า sense of fashion ของน้องลิซ่าเนี่ยตามติดไปทุกที่จริงๆนะเนี่ยสาวคนนี้ของเรานั้นฉลาดมากๆจ้า มามาเย่อะแล้วมาดูโมเมนต์ต่อมาตอนนี้เต้นไฟลุกกับอีกชุดหนึ่งนะครับชุดเมื่อวานเหมือนกันอันนี้ชุดนักแข่งรถของเรานั่นเองจ้าต้องบอกว่าชุดไฟลุกตัวนี้เนี่ยทำให้ไฟของ stage เนี่ยดูเบาไปเลยทีเดียวนะครับถึงจะพุ่งปั๊บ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 ขึ้นมาแต่น้องลิซ่าของเรานั้นร้อนแรงกว่ามากๆอ่ะไปดูกันสักเล็กน้อยเพราะว่าเบรกแดนของดูดูดูใครๆก็รู้และใครๆก็ต้องถ่ายทุกประเทศจริงๆนะจ๊ะเป็นโมเมนต์เอวหวานอีกโมเมนต์หนึ่งที่แอดเนี่ย <laughs> ใจละลายอ่ะไปดูกันจ้า อือฮึแล้ววันนี้ภาพนี่ชัดจัดเต็มระยะใกล้มากๆ ต้องเป็นที่นั่ง วี ไอ พี แน่นอนถึงถ่ายใกล้แล้วก็ชัดขนาดนี้นะจ๊ะ โอ้ต้องขอบคุณเขาจริงๆที่เอาวิดีโอมาให้เราเนี่ยได้ดูเป็นบุญตากันในวันนี้นะจ๊ะ <laughs> เอออะไรแบบนี้นะอ่ะมาดูวิดีโอตัวต่อมานะครับ อันนี้ก็โอ้โห Everyone Silent ของเรานั้นยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องไปทุกๆ stage จริงๆนะน้องลิซ่าของเราเนี่ย inner attitude พลังงานต่างๆเนี่ยไม่เคยลดจริงๆนะจ๊ะ สังเกตว่าสามารถ build ชาว Blink แล้วก็ส่งพลังไปถึงทุกคนได้ Everyone Silent Listen Mama Money Talk โอ้โหขนลุกไปอีกนะอ่ะไปดูกันสักนิดนึงจ้า
Everyone silence. Listen to my money talk.
ซึ่งมันกลายเป็นโมเมนต์ระดับโลกไปแล้วนะ แอดคิดว่า Guinness Book World Record ควรจะเอาไอ้ตรงเนี้ยไปลงนะครับว่าเป็นโมเมนต์คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะ Everyone Silent แล้วทุกๆประเทศมันเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้อยู่ชาติเดียวกันไม่ได้อยู่แผ่นดินเดียวกันอะแต่พอไปประเทศนั้นๆอะเขาจะรอน้องลิซ่าพูด Everyone Silent พอไปท่อนต่อไปปุ๊บทุกคนกรี๊ดพร้อมกันเหมือนกันทุกประเทศอะเพื่อนๆมันเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนสเต็มเซลล์ในสมองของทุกคนสามารถสื่อสารจิตกันได้แล้วหนึ่งนะ <laughs> พูดแล้วอาจจะดูเวอร์เกินไปแต่มันจริงไงเท่าที่แอดได้ทำคลิปมาเนี่ยหลายๆคลิปเนี่ยก็มันเหมือนกันไปหมดจริงๆยิ่งทำยิ่งขนลุกเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆก็ขนลุกตามกับแอดไปด้วยใช่ไหมอ่ะทีนี้มาโฟกัสตรงนี้กันดีกว่าในเมื่อชื่อคลิปเนี่ยบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นเอวหวานแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาเน้นเอวน้องลิซ่ากันนะจ๊ะเริ่มจากอันนี้เลยจ้า Typa Girl ของเรานั้นโมเมนต์นี้ต้องบอกว่ามีคนไปตัดจากหลายๆโมเมนต์มาให้เราดูแล้วแอดก็ขำนะเพราะว่าเฮ้ยเอวหวานจริงๆว่าพี่แดนเซอร์ผู้ชายเนี่ยต้องอายแล้วหนึ่งนะน้องลิซ่าของเราเนี่ยกระดกเอวทีหนึ่งชัดเจนนะเก้าสิบองศาไปเลยหนึ่งนะจ๊ะไปดูกันสักนิดนึงนะเพื่อนๆ แล้วที่ขำกว่านั้นนะครับเพราะว่าแอดเห็นหน้าน้องโรเซ่มองไปที่เอวของน้องลิซ่าแล้วแบบว่า พอแล้วพอแล้วฉันหวั่นไหวไม่พอคือแค่ขนาดคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็ใจสั่นและคนที่ยืนอยู่ในระยะใกล้ระยะเผาขนแบบเนี้ยเห็นเอวน้องลิซ่ากึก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 เนี่ยจะ หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มขนาดไหนนั่นเองนะจ๊ะแล้วโรเซ่ของเราก็มองด้วยความแบบกลืนน้ำลาย <laughs> แล้วหนึ่ง <laughs> เอออะยังไม่หมดยังไม่หมดเพลงต่อมาเพลง Forever Young ที่ทางทีม วาย จี เนี่ยมีการ remix เพลงใหม่นะจะออกมาให้แบบแซ่บโดดเด้งซะขนาดนี้มันมีโมเมนต์ที่คนเนี่ยพูดถึงโมเมนต์นี้กันเยอะมากๆที่สี่สาวออกมา performance พร้อมกันที่ข้างหน้าเวทีจ้าอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าไม่พูดมากเดี๋ยวเจ็บคอ เป็นยังไงเห็นแล้วกลืนน้ำลายแล้วหนึ่งอึกสองอึกสามอึกสี่อึกกันไปเลยนะเพื่อนๆนะแล้วถ้าเกิดยังไม่ชัดพอนะแอดเอา fancam ที่มีการ crop น้องลิซ่ามาแต่ภาพอาจจะไม่ชัดนะแต่ลายเต้นนะชัดตาแตกแน่นอนจ้ะไปดูกันอีกสักเล็กน้อยนะจ๊ะเพื่อความสะใจจ้า
들고 걸음만 춤추는 body 끝이 없이 달려보자 we like it. Let's go!
โอ้ยมีใครจัดระเบียบร่างกายได้ขนาดนี้เอวไปทางหัวไปทางไหล่ไปทางได้แต่ยังสวยงามขนาดนี้นะจ๊ะต้องบอกว่าสะพานโค้งก็ไม่ยากแน่นอนสำหรับน้องลิซ่าของเรานะตีลังกาไปหลายกลุ่มหลายประเทศกันแล้วเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมเป็นหลักฐานว่าเอวนี่ยังมีกระดูกอยู่ไหมนะจะควงขนาดนี้นะโอ้โหควงซะเราเนี่ยแทบจะเอียงคอตามไม่ทันแล้วนะ <laughs> องศาเอวนี่สามร้อยหกสิบองศาแล้วนะ เออว่าไปจ้าคนเก่งก็ต้องชมกันนิดนึงนะอ่ะมาอันต่อมาอันนี้นะครับเป็นโมเมนต์ที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าน้องลิซ่าเนี่ยร้องเพลงเพราะแต่เพลงน้องลิซ่าเองต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการวางให้น้องลิซ่าร้องมากนักนะจ๊ะแต่แฟนคลับของเราก็ยังหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอวยได้ทุกวันนะจ๊ะเพื่อเป็นการย้ำเตือนเผื่อคนที่ลืมเผื่อพวกแอนตี้ที่จ้องจับผิดว่าน้องลิซ่าเนี่ยร้องเพลงไม่ได้เนี่ยให้ดูโมเมนต์ที่น้องลิซ่าร้องกันได้นะจ๊ะว่าน้องลิซ่านั้นก็ร้องเพลงได้แล้วก็เพราะด้วยนะจ๊ะอ่ะไปฟังกันสักหน่อยนะครับ
Apologize for my behavior. If you're offended, I don't care. Staring at me instead of staring in the mirror. Look how everybody tells me to.
เป็นยังไงจ๊ะไปย้อนฟังกันได้นะจ๊ะถ้าเกิดใครไม่รู้จักเพลงนี้นะครับเพลงนี้ก็คือ Tally นะจ๊ะไปฟังบน YouTube แบบเต็มๆกันอีกทีหนึ่งได้นะครับแต่เชื่อว่าทุกคนต้องฟังเพลงทั้งอัลบั้มเหมือนแอดแล้วแน่นอนนั่นเองจ้าอ่ะมาโมเมนต์ที่หน้าปกของแอดกันดีกว่านะครับโมเมนต์เด็กแก้มป่องของเรานั่นเองเด็กหญิงลิซ่าแก้มป่องนะจ๊ะโอ้โหตะกี้เพิ่งได้ลุคเซ็กซี่แซ่บเผ็ดเสด็จฟันไปแล้วมาดูลุคแสนน่ารักตะมุตะมิย้อนวัยสุดๆของน้องลิซ่ากันบ้างนะครับเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่าเนี่ยส่งจุ๊บอะไรบางอย่างแล้วทีนี้ไม่รู้ทำไมถึงแก้มป่องก็ไม่รู้อาจจะเห็นแบนเนอร์อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับซึ่งแอดก็ไปดูใน Twitter อยู่สักพักนึงก็ไม่เจอว่าแบนเนอร์ตัวนี้เนี่ยคือเขียนว่าอะไรนะจ๊ะแต่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับน้องลิซ่านั่นแหละหรือจะอาจจะเป็น L Family ก็ไม่รู้นะจ๊ะเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดขุดมาได้จะเอามาฝากนะจ๊ะอ่ะนอกจากโมเมนต์น่ารักแล้วนะครับมาดูโมเมนต์แสบซนของน้องลิซ่ากันบ้างนะจ๊ะคือคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดอัพไปใน sound check ว่าน้องโรเซ่ของเรามาแก้แค้นให้สาวๆคนอื่นๆด้วยกันวิ่งมาตีตูดน้องลิซ่าแล้วแต่ว่าน้องลิซ่าก็ยังคงทำต่อไปจะไม่เข็ดไม่หลาบนะจ๊ะตีก้นพี่เจนนี่ตลอดเวลาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นมุมไกลมุมใกล้แบบไหนก็ตามน้องลิซ่าของเราก็จะเล้าโลมไปที่ก้นของพี่เจนนี่ที่แบบหน้าตีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะจ๊ะแต่ตีบ่อยมากเกินไปตอนนี้ก็เริ่มจะแบบอิจฉาพี่เจนนี่แล้วนะอยากจะสิงร่างพี่เจนนี่แล้วก็ให้น้องลิซ่าของเรานั้นตีตูดเราแทนเลย <laughs> เอ้ยพูดไปก็เหมือนแบบคนลามกอะไม่ไหวแล้วอะกลับมาที่โมเมนต์น่ารักกันต่อกันดีกว่านะครับน้องลิซ่าของเราเดินมาแต่ไกลนะครับแล้วส่งหัวใจให้ชาว BLINK ของเรานั่นเองนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเห็น muscle เห็นกล้ามท้องนั่นไหม เห็นแล้วหวั่นไหวไปถึงทรวงจริงๆนะเพื่อนๆนะโอ้ยต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีมากๆ เห็นคลิปกินนู่นกินนี่กินอะไรก็ตามแต่น้องลิซ่าก็มีเทคนิคอย่างที่แอดเคยบอกว่าเต้นไปกินไปเลยนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากกันประมาณนี้แหละ ส่วนปิดท้ายนะครับก็จะเป็นคลิปโมเมนต์ระยะไกลที่คนเนี่ยที่เขาถ่ายระยะไกลแบบ stadium ที่มีการจุดพลุกันอีกวันเป็นวันที่ สอง กันแล้ว แล้วก็ทะเลสีชมพู Pink Ocean ของเรานะจ๊ะต้องบอกว่ากล้องชัดจัดตาแตกนะจ๊ะถ้าไม่อยากพลาดโมเมนต์ดีๆก็ดูกันให้จบคลิปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ